ตัวนี้นะคะ พอมันเป็นฐานน้ำปุ๊บอะไอสารสกัดที่มันจะช่วยลดในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำเนี่ยมันก็เลยทำงานได้แบบเต็มที่มากๆ ก็เลยทำให้เราเนี่ยเกิดผลลัพธ์ได้เร็ว และที่สำคัญเลยก็คือ skin barrier หรือกำแพงผิวเนี่ยแข็งแรงด้วย คนที่เป็นสิวนะ หรือคนที่แพ้สเตียรอยด์มานะคะ ใช้ตัวนี้ก็ดีมากๆ เพราะมันมีสารสกัดที่ชื่อว่า witch hazel นะช่วยลดอาการการอักเสบของผิวได้ด้วย และตัวนี้ช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำแบบเทพมาก คือตัวนี้ กระชับเซลล์แข็งแรง ตัวนี้ลดเม็ดสีผิว มอบความชุ่มชื้น เพราะตัวนี้มีไฮยาลูโรเนตจากประเทศฝรั่งเศสอ่ะอ้างอิงงานวิจัยเอะอะไรอ้างอิงงานวิจัยหมดนะคะ เราไม่ใช่หมอ แต่เราอะซื้องานวิจัยหมอมาเลย แล้วตัวนี้นะ ตัวนี้มีไฮยาลูโรเนตจากประเทศฝรั่งเศส แต่แบบนี้บางคนบอกว่าทาครีมมาตอนทามันก็ชุ่มชื้นอยู่หรอก ตื่นมามันก็ไม่ชุ่มชื้นแล้ว เปิดแอร์นอนเนี่ยความชุ่มชื้นหายไปหมด เพราะอะไรรู้ป่ะ ในนี้ไม่เป็นแน่นอน เพราะเขาใส่เพนทาวิตินไว้ เพนทาวิตินเป็นแม่เหล็กล็อกน้ำทุกคน น้ำล็อกน้ำได้อีก 72 ชั่วโมงภายในเซลล์เราผิวไม่พอ ช่วยเติมน้ำอีก ช่วยเติมน้ำไม่พอ ช่วยล็อกน้ำอีกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยผิวเราจะแข็งแรงสาวสวยสดใส